จากกรณีคลิปกลุ่มนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาเขตอุเทนถวาย รวมตัวกันยิงปืนขึ้นฟ้า ความคืบหน้าล่าสุดพลตำรวจตรีนพสิน พูลสวัสดิ์ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวน กองบัญชาการตำรวจนครบาลนำกำลังพร้อมกับหมายค้นของศาลอาญามีนบุรี เพื่อทำการตรวจค้นบ้านหลังหนึ่ง ในซอยสวนสยาม 18 เขตคันนายาว กรุงเทพมหานคร ซึ่งผลจากการตรวจค้นพบตัวนายสหรัฐอายุ 25 ปี นักศึกษาชั้นปีที่ 1 นอกจากนี้ยังค้นพบอาวุธปืนพกลูกโม่ขนาด.357 จำนวน 1 กระบอก เครื่องกระสุนปืนขนาด.38 Special จำนวน 6 นัด ปลอกกระสุนปืน.38 Special จำนวน 1 นัด ซองปืนแบบหนังสีดำจำนวน 1 ซอง กล่องกระดาษพัสดุสีน้ำตาลจำนวน 1 กล่อง แผ่นป้ายทะเบียนจำนวน 2 แผ่น และกระเป๋าเป้สีดำจำนวน 1 ใบ โดยนายสหรัฐให้การยอมรับว่าอาวุธปืนลูกโม่และเครื่องกระสุนปืนดังกล่าว สั่งซื้อมาจากช่องทางออนไลน์โดยผิดกฎหมาย อีกทั้งเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้น ตนก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมที่ทางมหาวิทยาลัย และร่วมอยู่ในแถว ขณะที่มีการยิงปืนอยู่ด้วย แต่ตนนั้นไม่ได้ร่วมในการยิง จากนี้ทางตำรวจจะต้องทำการสืบสวนเพื่อขยายผล และดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป